สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่สรุปข่าวรอบสัปดาห์ประจำวันเสาร์ที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ เช่นเคยวันนี้นะคะอยู่กับดิฉันอริยนันท์สัทธรรมสกุลค่ะ วันนี้วันที่ 1 สิงหาคมนะคะถือเป็นวันแรกของเดือนสิงหาคม แล้วก็เป็นการก้าวเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษา วันสำคัญทางพุทธศาสนาของคนไทยนะคะ ซึ่งก็ทางรัฐบาลเองกำหนดให้เป็นช่วงของวันงดดื่มสุราแห่งชาติด้วย ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะในการที่จะลดละเลิกการดื่มสุรารวมถึงอบายมุขทั้งปวงด้วยนะคะ เป็นประจำค่ะทุกๆบ่ายวันเสาร์แบบนี้นะคะ สรุปข่าวรอบสัปดาห์จะมาพบกับคุณผู้ชมค่ะ เพื่อที่จะรวบรวมประมวลข่าวสารความเคลื่อนไหว ทั้งสถานการณ์ข่าวทั่วไป รวมไปจนถึงกิจกรรมและข่าวสารจากทางกรุงเทพมหานคร ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ คุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะเป็นวันซักซ้อมใหญ่ของกิจกรรมแห่งประวัติศาสตร์ของประสบกนิกรไทยทั้งประเทศ อย่างกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยาน นอกจากจะต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเพื่อที่จะไปร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อแม่หลวงของปวงชนชาวไทยแล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญค่ะก็คือต้องเตรียมพร้อมเรื่องของจักรยานที่เราจะนำไปใช้ในการปั่นในวันนั้นด้วยนะคะ ซึ่งก็ทางสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ ท่านทรงมีพระเมตตาห่วงใยประชาชนนะคะ พระราชทานชุดช่างจักรยานเพื่อบริการตรวจสภาพของรถจักรยานในกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนี้ค่ะ ไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงมีความห่วงใยต่อประสบกนิกรผู้เข้าร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติหรือว่า Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ค่ะ จึงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะคะ พระราชทานชุดช่างจักรยาน หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ให้แก่ประสบกนิกรที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยพระราชทานการตรวจสภาพของรถจักรยาน ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ผ่านทางร้านพระราชทานที่มีชื่อว่าร้านจักรยานสุขสำราญ Healthy Person Bike Shop ค่ะก็เวลาในการเปิดให้บริการนะคะ จะเปิดให้บริการระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา ไปจนถึงวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะคะ ถึง 18 นาฬิกา ก็ที่บริเวณของร้านจักรยานสุขสำราญ Healthy Person Bike Shop นั่นเองค่ะ ส่วนในวันจัดงานจริงนะคะคือ 16 สิงหาคม ก็เริ่มต้นเลยนะคะตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนจบกิจกรรม จะมีบริการด้วยกัน 2 จุดนะคะ จุดแรกคือบริเวณของพระลานพระราชวังดุสิตบริเวณข้างวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดที่ 2 จะเป็นบริเวณของกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ บริเวณลานอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom ไว้แล้ว สามารถนำรหัสของคุณนะคะที่ลงทะเบียนเอาไว้ พร้อมด้วยบัตรประจำตัวประชาชน เดินทางไปรับบริการดังกล่าวได้ตามวันและเวลาที่เรียนคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือว่าจะสามารถติดต่อขอเข้ารับบริการพระราชทานได้ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-243-4128 ค่ะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ 904 ถนนราชวิถี แขวงดุสิต เขตดุสิต กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ไปใช้บริการได้ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันหยุดราชการด้วยค่ะ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นเลยนะคะของประสบกนิกรไทยทั้งประเทศค่ะ ดังนั้นนะคะคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนเอาไว้จะเข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานในครั้งนี้ ก็สามารถนำจักรยานของคุณผู้ชมนั้นไปตรวจสภาพกันได้ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะเอาละค่ะก่อนที่จะปั่นกันจริงในวันที่ 16 สิงหาคม เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพจักรยานกัน ร่างกายพร้อมนะคะ จิตใจพร้อมรวมถึงจักรยานก็พร้อมแล้ว ไปดูความพร้อมเรื่องของถนนหนทาง ที่จะใช้เป็นเส้นทางในการจัดงานวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะคะ ตลอด 43 กิโลเมตร ในการที่จะร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถล่าสุดนะคะ กรุงเทพมหานครก็มีการปรับปรุงเรื่องของเส้นทาง รวมถึงภูมิทัศน์รอบตลอดการจัดงานตอนนี้เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ เรื่องนี้นะคะทางด้านของปลัดกรุงเทพมหานครค่ะ คุณสัญญาชีนิมิตนะคะ ท่านเองก็เปิดเผยนะคะ หลังจากที่เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อม ในการสนับสนุนการจัดการกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ หรือว่า Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะคะ ท่านบอกว่าประชาชนนะคะที่ลงทะเบียนรับเข็มกลัดพระราชทานและเฝ้ารับเสด็จผ่านทางเว็บไซต์ รวมถึงทั้งสำนักงานเขตทั้ง 50 เขตนะคะ ก็สามารถเดินทางไปรับเข็มกลัดพระราชทานได้ ที่สำนักงานเขตทั้ง 50 เขตที่ลงทะเบียนไว้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ท่านเองได้กำชับเจ้าหน้าที่ในที่ประชุม ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน รวมถึงได้มอบหมายให้สำนักงานเขตนะคะทำการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนประชาชนร่วมรับเสด็จตลอดเส้นทาง รวมถึงเข้าชมการแสดงคอนเสิร์ตบทเพลงเพื่อแม่ที่ก็จะจัดขึ้นบริเวณสนามหญ้าลานด้านหน้าสนามเสือป่าสำนักพระราชวัง จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมได้ถึง 2,500 ที่นั่งนะคะ ซึ่งผู้ที่ร่วมเข้ารับเสด็จแล้วก็จะเข้าชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ คุณผู้ชมที่อยากเข้าร่วมก็ควรจะสวมใส่แต่งกายสุภาพด้วยเสื้อสีฟ้านะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเสื้อพระราชทาน แต่ว่าเป็นเสื้อสีฟ้ารูปแบบใดก็ได้นะคะ ท่านสัญญาเองก็ยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าสำหรับการเตรียมความพร้อมในเส้นทางการจัดกิจกรรมในส่วนที่กรุงเทพมหานครดูแลรับผิดชอบก็คือตั้งแต่บริเวณของพระลานพระราชวังดุสิตหรือลานพระบรมรูปทรงม้านะคะซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นก็จะยาวไปจนถึงบริเวณของกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ขณะนี้นะคะงานในหลายส่วนนั้นได้ดำเนินการเสร็จแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดแต่งกิ่งไม้การขีดสีตีเส้นจราจรรวมไปจนถึงการปรับพื้นผิวจราจรให้เรียบเนียนและก็การปรับระดับฝาของท่อจราจรด้วยจะเห็นว่าผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านก็เดินทางไปด้วยตัวเองเพื่อดูความพร้อมต่างๆของกิจกรรมในครั้งนี้นั่นเองค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่หลายฝ่ายกังวลนะคะนั่นก็คือเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยแหละค่ะเนื่องจากเกรงว่าอาจจะเกิดฝนตกในวันนั้นนะคะก็มีรายงานด้วยกันนะคะบอกว่าถ้าเกิดฝนตกโปรยปลายเนี่ยนะคะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารท่านก็จะยังทรงนำขบวนในการปั่นจักรยานค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีฝนตกหนักอาจจะต้องมีการพิจารณาขยายเวลาหรือเลื่อนเวลาของการจัดกิจกรรมออกไปนะคะแต่พระองค์ท่านก็ยังทรงตั้งพระหทัยที่จะให้กิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปอย่างแน่นอนค่ะขณะเดียวกันนะคะเรื่องของการซ้อมใหญ่ของกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 2 สิงหาคมนั่นก็คือวันพรุ่งนี้นะคะทางกองบังคับการตำรวจจราจรค่ะก็แจ้งประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมนะคะแจ้งปิดการจราจรดังเดิมกำหนดการเนี่ยนะคะกำหนดไว้ที่เวลา 12 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะแต่ว่าขอปรับเปลี่ยนนะคะเป็นปิดการจราจรตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาด้วยกันค่ะมีเส้นทางไหนบ้างนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะ การปิดการจราจรนะคะของกิจกรรมการซ้อมใหญ่ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาจะแบ่งการปิดการจราจรออกเป็น 2 ช่วงด้วยกันค่ะช่วงแรกก็คือช่วง 6 โมงเช้าไปจนถึง 9 โมงเช้านะคะปิดการจราจรการบริเวณรอบลานพระราชวังดุสิตก็ได้แก่บริเวณถนนอู่ทองในถนนศรีอยุธยาและถนนราชดำเนินนอกค่ะ อีกหนึ่งช่วงคือช่วงเวลา 8 โมงถึงเที่ยงนะคะจะปิดการจราจรในเส้นทางปั่นจักรยานทั้งหมดมี 19 เส้นทางด้วยกันค่ะเส้นทางแรกนะคะคือถนนศรีอยุธยาตั้งแต่แยกวัดเบญจมบพิตรถึงแยกพญาไทเส้นทางที่ 2 คือถนนอู่ทองในตั้งแต่แยกอู่ทองในถึงบริเวณลานพระราชวังดุสิตเส้นทางที่ 3 ถนนพญาไทตั้งแต่แยกพญาไทถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเส้นทางที่ 4 นะคะถนนราชดำเนินนอกตั้งแต่แยกมิสกวันถึงแยกพระรูปรัชกาลที่ 5 เส้นทางที่ 5 คือบริเวณของถนนลิขิตตั้งแต่ถนนพิษณุโลกถึงถนนศรีอยุธยาเส้นทางที่ 6 คือถนนพระราม 5 ค่ะตั้งแต่แยกราชวิถีถึงแยกพาณิชย์เส้นทางที่ 7 คือถนนราชวิถีตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึงแยกสามเหลี่ยมดินแดงส่วนเส้นทางที่ 8 คือถนนนครปฐมนะคะตั้งแต่ถนนพิษณุโลกถึงถนนศรีอยุธยาเส้นทางที่ 9 คือบริเวณของถนนสวรรคโลกตั้งแต่แยกอุภัยเจตดุทิศถึงแยกยมราชเส้นทางที่ 10 คือถนนกำแพงเพชร 5 ตั้งแต่แยกอุภัยเจตดุทิศถึงถนนพระราม 6 เส้นทาง 11 นะคะถนนพระรามที่ 6 ตั้งแต่บริเวณแยกตึกชัยถึงแยกอุรุพงษ์เส้นทางที่ 12 ถนนพญาไทตั้งแต่แยกราชเทวีถึงแยกพญาไท 13 บริเวณของถนนศรีอยุธยาค่ะตั้งแต่แยกพญาไทถึงแยกมักกะสัน 14 ถนนราชวิถีตั้งแต่แยกตึกชัยถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ 15 ถนนโยธีนะคะตั้งแต่ถนนพระราม 6 ถึงถนนพญาไท 16 ซอยรางน้ำค่ะ17 ถนนราชปารภตั้งแต่แยกมักกะสันถึงแยกดินแดง 18 ถนนดินแดงก็ตั้งแต่แยกสามเหลี่ยมดินแดงยาวไปจนถึงทางด่วนดินแดงเลยค่ะและสุดท้ายนะคะคือเส้นทางสุดท้าย 19 ถนนวิภาวดีรังสิตตั้งแต่แยกดินแดงถึงกองพันทหารราบที่ 1 จะปิดเฉพาะในฝั่งของขาออกนะคะส่วนเส้นทางฝั่งขาเข้านั้นคุณผู้ชมสามารถใช้เส้นทางได้ตามปกติค่ะจากนั้นก็จะมีรถตรวจนะคะเส้นทางต่อจากกองพันทหารราบที่ 1 ไปสู่บริเวณของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จุดมุ่งหมายก็อยู่ที่กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์บริเวณของถนนพหลโยธินนั่นเองนะคะซึ่งเรื่องของการปิดการจราจรเมื่อมีขบวนผ่านพ้นไปในแต่ละแยกก็จะมีการเปิดการจราจรได้ตามปกติค่ะส่วนบริเวณของถนนวิภาวดีรังสิตนะคะก็จะมีการเปิดให้ประชาชนนั้นได้ใช้โทเวหรือว่าทางยกระดับอุตราภิมุขได้ฟรีเลยนะคะโดยลงด่วนดินแดงแล้วก็ขึ้นทางยกระดับดอนเมืองโทเวถ้าตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาช่วงนี้ถือว่าคุณผู้ชมสามารถใช้บริการทางด่วนโทเวได้ฟรียกเว้นค่าผ่านทางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ต้องผ่านทั้ง 19 เส้นทางที่รายงานคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ในกิจกรรมการซักซ้อมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องวางแผนการเดินทางแล้วก็หลีกเลี่ยงเส้นทางกันด้วยนะคะ ต่อเนื่องกันไปอีกที่หนึ่งเรื่องค่ะเรื่องของเข็มกลัดพระราชทานนะคะจำนวน 100,000 ชิ้นที่ก่อนหน้านี้ทางกรุงเทพมหานครได้มีการเปิดให้คุณผู้ชมนั้นได้ลงทะเบียนกันตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะล่าสุดตอนนี้นะคะกรุงเทพมหานครปิดรับการลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนเอาไว้นะคะก็สามารถเดินทางมารับเข็มกลัดพระราชทานได้ในวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคมนี้ค่ะ ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้นะคะการลงทะเบียนเรื่องของเข็มกลัดพระราชทานของกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ซึ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ประชาชนที่ประสงค์จะเดินทางเข้าเฝ้ารับเสด็จจำนวนเพิ่มเติมอีก 100,000 ชิ้นนะคะตอนนี้มีผู้ลงทะเบียนรับเข็มกลัดพระราชทานเต็มจำนวนหมดแล้วค่ะดังนั้นนะคะทางสำนักงานเขตทั้ง 50 เขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครตอนนี้ปิดรับการลงทะเบียนแล้วนะคะโดยคุณผู้ชมที่ทำการลงทะเบียนรับเข็มกลัดพระราชทานเอาไว้สามารถมารับเข็มกลัดได้นะคะในวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคมนี้ไปรับกันได้ที่ไหนนะคะไปกันที่สำนักงานเขตที่คุณผู้ชมลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยแหละค่ะอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมที่มีความประสงค์จะเข้าเฝ้ารับเสด็จแต่ว่าไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อรับเข็มกลัดพระราชทาน ง่ายๆเลยนะคะร่วมกันสวมใส่เสื้อสีฟ้ารูปแบบใดก็ได้นะคะเข้าร่วมรับเสด็จในเส้นทางกิจกรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นบริเวณของถนนศรีอยุธยาถนนพญาไทนะคะถนนราชวิถีถนนดินแดงและก็ถนนวิภาวดีรังสิตตลอดจนถนนพหลโยธินด้วยก็คือตามเส้นทางที่ขบวนนั้นเคลื่อนผ่านตลอดแนวนั่นเองนะคะถ้าคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนไม่ทันไม่ต้องเสียใจนะคะสวมใส่เสื้อสีฟ้านะคะรูปแบบใดก็ได้ค่ะเพื่อเข้าร่วมรับเสด็จนะคะรวมถึงอาจจะเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตเพื่อแม่ที่จะจัดขึ้นกันด้วยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระแสข่าวที่ถูกเผยแพร่ผ่านทางโลกสังคมออนไลน์นะคะเกี่ยวกับกรณีที่ทางกรุงเทพมหานครมีการออกจับสุนัขจรจัดค่ะตลอดเส้นทางของการจัดกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะคะเรื่องนี้นะคะทางสำนักงานสัตวแพทย์และสาธารณสุขกรุงเทพมหานครก็ออกมายืนยันนะคะบอกว่าไม่มีการจับสุนัขตามที่มีกระแสข่าวค่ะแต่ว่าเป็นเพียงแค่การลงพื้นที่เข้าไปสำรวจเส้นทางแล้วก็จุดเสี่ยงเท่านั้นค่ะ เรื่องนี้นะคะทางด้านของหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมและบ้านพักสุนัขสำนักงานสัตวแพทย์และงานสาธารณสุขสำนักอนามัยคุณศิวะไม้สนนะคะท่านก็เปิดเผยบอกว่า กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะยังไม่มีการออกจับสุนัขตามที่เป็นข่าวในกระแสสังคมออนไลน์แต่อย่างใดมีเพียงแค่การลงพื้นที่เตรียมลงพื้นที่นะคะเพื่อจะสำรวจเส้นทางแล้วก็จุดเสี่ยงของการจัดกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่เท่านั้นค่ะโดยในวันที่3สิงหาคมซึ่งก็คือวันจันทร์นี้นะคะ จะมีการจัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับสำนักงานเขตในพื้นที่ต่างๆลงไปสำรวจสุนัขจรจัดซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะถ้ากรุงเทพมหานครลงพื้นที่ไปสำรวจแล้วพบว่าเป็นสุนัขที่มีเจ้าของจะขอความร่วมมือค่ะให้เจ้าของนั้นดูแลสุนัขในวันจัดกิจกรรมนะคะส่วนถ้าหากพบว่าเป็นสุนัขจรจัดแล้วก็จะมีการถามหาผู้ดูแลก่อนค่ะซึ่งถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีผู้ดูแลนะคะก็จะนำสุนัขนั้นไปไว้ยังศูนย์ควบคุมสุนัขที่เขตประเวศนั่นเองนะคะซึ่งในวันจัดกิจกรรมเองก็จะมีการจัดหน่วยงานเพื่อมาประสานงานเฝ้าระวังประจำอยู่แต่ละจุดด้วยทั้งหมดก็เพื่อดูแลความเรียบร้อยนะคะก็จะต้องทำงานประสานงานกันละค่ะกับทางกรุงเทพมหานครแล้วก็สำนักงานเขตต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันดูแลความเรียบร้อยตลอดเส้นทางของการจัดงานด้วยนะคะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่มีสุนัขหรือว่ามีบ้านเรือนอยู่ในเส้นทางตลอด 43 กิโลเมตรของการจัดงานนะคะก็ขอความร่วมมือคุณผู้ชมแล้วกันนะคะดูแลความเรียบร้อยของบ้านเมืองค่ะบ้านของท่านนะคะรวมถึงสุนัขที่ท่านเลี้ยงดูเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้งานนี้ออกมาอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สมพระเกียรติมากที่สุดด้วยนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของสถานการณ์ปัญหาภัยแล้งรวมถึงปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ